สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์ที่สดใสแดดแปะเปี้ยงเลยเช้านี้
<laughs> แดดกำลังอ่อนๆไลๆนั่งตากแดดบ้างบ่าวเคน
ครับผม
แดดยามเช้า
แดดยามเช้า
ดีต่อสุขภาพ
เช้านี้ก็ นี่ บ่าวเคนจะออกมา ชี้แจงมาอธิบายเรื่อง ที่พี่น้องสงสัยและก็ถามมาหลายมากครับ เรื่องผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย ต้นไม้ที่บ่าวเคนไปเอามา คือเฟิร์นข้าหลวง ค่ะเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะครับเนาะ พี่ก็ ออกมาเล่าสู่พี่น้องฟังเรียน รู้ไปนำกันเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
พอพี่น้องบอกให้บ่าวเคนไปศึกษาเบิ่งว่าผิดกฎหมายไหมศึกษาดีๆนะก่อนอื่นก็ต้อง
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ
ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นห่วงแนะนำหลายๆอย่างขอบคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจดีๆแล้วก็ แม่พี่ป้าน้าอาทุกคนที่เข้ามาคอยแนะนำว่าบ่าวเคนศึกษาก่อนนะว่าเป็นห่วงย้านอย่างนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ย้าน ผิดกฎหมาย
แล้วก็บ่าวเคนก็ไปศึกษามาแล้วไปศึกษาทางด้านเรื่อง กฎหมายแล้วก็กรมป่าไม้โดยตรงเลยนะครับไปคุยกับกรมป่าไม้มาเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของบ้านจ้ะ
ครับผมเจ้าของบ้านคือ เป็นกรมป่าไม้เพิ่นมาทุกเดือนพี่น้อง <laughs> พี่น้องบอกระวังกรมป่าไม้ไปหาที่บ้านเด้อมาทุกเดือนครับ
<laughs>
<laughs> เพราะเพิ่นมาเก็บค่าเช่า <laughs> เราเขียนเช่าบ้าน ของแกอยู่ครับก็เลยศึกษาแล้วก็เลยถามแก แกแนะนำดีๆหลายๆอย่างต้องขอบคุณพี่ด้วยครับที่ เข้ามาคอยแนะนำบ่าวเคนว่าสิ่งใดผิดกฎหมายสิ่งใดไม่ผิด ต้น
กับพี่น้อง FC ทุกคนที่
ครับผม
เข้ามาแนะนำเนาะ
แนะนำสอนความรู้ดีๆนี่แล้วก็ ผลสรุปคือออกมาคือเราหาต้นเฟิร์นข้าหลวงใน
หรือเฟิร์นต่างๆในต้นปาล์ม
หรือเฟิร์นต่างๆ ในสวนเองในต้นปาล์มนี่บ่ผิดกฎหมายเด้อครับแต่ถ้าว่า
มันไปอยู่ในป่าสงวน
ไปอยู่ในป่าสงวนไปอยู่ในเขาอยู่ในอันนั้นคือผิดกฎหมายแม่น
ที่ห่วงห้าม อันนั้นผิดเต็มๆจ้ะ
ครับคือเข้าไปหาบ่ได้
ต่อให้ไปเฟิร์นข้าหลวงที่เขาขายกันตามท้องตลาดกับพิษ
ครับกับผิดนะแต่อันนี้เราเอาในสวนปาล์มเรามีหลักฐานเนาะพี่น้องก็เห็นนำว่าบอกเคนะในสวนปาล์ม มันบ่ผิดกฎหมายพี่น้องซื้อขายได้ตามปกติครับ
แม่นจ้ะและพี่น้องว่าเจ้าของสวนห่วงไหม
ไม่ครับเพื่อนก็ต้อง คอยดูแลเหมือนกัน คอย กำจัดบางอย่างที่ว่าเพิ่นขึ้นตามต้นปาล์มเนาะต้นใหญ่ๆมันรกครับ
มันรก ต้นกล้วยนี่ตามพื้นดินนี่มันรกบางทีเพิ่นก็ต้องตัดทิ่ม
ก็เลยต้อง กำจัดเหมือนกันตัดทิ่มครับเพราะมัน ยากต่อการทำงานหลายๆอย่างเนาะ
แม่นอาจจะมีสัตว์มีพิษมาอาศัยอยู่เวลาเขาเคี้ยวลุกล่วงลงแบบนี้
ครับ <laughs> เพราะมันรก ใช่ครับ
หรือลายปาล์มหล่นลงเวลาเขาสิไป
ครับ การ
ทำงานเนาะ
ทำงานสวนปาล์มมันก็ต้องควบคุมดูแลต้นปาล์มของเราให้แหละเนาะบ่ให้รก
จ้า
ครับผมต้นเฟิร์นนี่ก็เหมือนกัน
แล้วก็ต้น แม่น
ต้นน้อยๆนี่ถ้าว่าเป็นปาล์มต้นน้อยๆ 7-8 ปี พวกนี้ถ้าขึ้นเขาจะใช้เคียวหรือเกี่ยวลงหมดทั้งต้นพี่น้อง
เพราะว่ามันเกะกะ
ใช่ครับเพราะมันเกะกะมันรกมันบั
วิสัยทัศน์ในการ
งวิสัยทัศน์ในการทำงานของเรานี่เพราะว่ามีพี่น้องคนหนึ่งเนาะหรือว่าเมื่อกี้ขออ่านคอมเมนต์เด้อคุณอีหยังนี่ท้องฟ้านอร์เวย์ชื่อเพิ่นถ้าเอาคอมเมนต์นี้ก่อนดีกว่ามีหลายคอมเมนต์มากพี่น้องคอมเมนต์มา
จากคุณท้องฟ้านอร์เวย์เด้อจ้าขอตอบคุณท้องฟ้านอร์เวย์
ครับผม <coughs> ขอตอบเพื่อนแน่ว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบเนี้ยครับอธิบายให้เพื่อนฟังเพื่อนอาจจะบ่เข้าใจก็ได้หรือว่าเพื่อนยังบ่ทันได้ศึกษาก่อนแต่เพื่อนน่ะเลือกที่สิมาเว้าให้ก่อนแบบนี้ครับก็เลยอยากออกมาบอกเพื่อนว่ามันประมาณใดนี่ครับผิดกฎหมายนะคะระวังติดคุกเรื่องใจใหญ่ค่ะไม่ใช่ใครเขาทำอะไรก็ทำตามเขาศึกษากฎหมายด้วยทำคลิปตามปกติหากินถูกต้องตามกฎหมายก็ดีอยู่แล้วสงสารวัฏจักรต้นไม้หากินฟรีๆยังทำลายสภาพแวดล้อมอีก
จ้า เอา จ้า เอาเคนอ่านเลยจ้า บอกเคนขอตอบ
บ่เคนกันเลยอยากออกมาตอบว่าอันดับแรกเรื่องผิดกฎหมายเนาะมันบ่ผิดอยู่แล้วครับต้องศึกษาก่อนเนาะ
จ้า บอกเคนสติ๊กถามแล้วก็ศึกษาแล้วจ้า
ทำ ใช่ทุกอย่างครับ
เสิร์ชหาเลย
ใช่
แล้วก็ถามกรมป่าไม้โดยตรงเลยจ้า
ถามทุกอย่างครับก่อนที่เราสิทำอย่างออกมาเพราะว่ามันมีผลกระทบกับช่องแล้วก็ความเป็นอยู่ของเบาเคนเนาะเบาเคนก็ต้องศึกษาก่อนครับ
จ้า แม่จ้าขอบคุณพี่น้องที่ห่วงใย
แล้วก็ทำคลิปตามปกติทำคลิปหากินถูกต้องตามกฎหมายดีอยู่แล้วนะคือบ่เคนบ่เข้าใจว่าบ่เคนทำอะไรผิดกฎหมาย <laughs> ทำอะไรผิดตรงไหนเฮาก็แค่เอาต้นไม้ที่ขึ้นจากต้นปาล์มในสวนในพื้นที่ส่วนบุคคลบ่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเลยนะบ่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเลยแล้วก็อีหยังอะไรสงสารวัฏจักรของต้นไม้พี่น้องที่เบาเคนเอาไปให้พี่น้องที่สั่งเข้ามาก็คือพี่น้องเอาไปปลูก
พี่น้อง
เอาไป
บ่ได้เอาไปฆ่า
ขยายพันธุ์ทางอื่นเนาะเพราะทางนี้ฮะถ้าอยู่จริงๆอ่ะเอาจริงๆเดี๋ยวต้นปาล์มที่เบาเคนไปหาก็คือเขาก็ต้องโค่นเนาะโค่น
ตายคือเก่า
เขาก็ตัดทิ้งสับทิ้งเหมือนเดิมพี่น้องสู้ให้คนที่เขาต้องการต้นไม้รักต้นไม้จริงๆเอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์
จะได้ไป
บางคนที่ว่าเพาะเป็นเนาะเพิ่นสิใช้สเปอร์ใต้หลังเนี่ยครับ
สปอ
สปอร์อีก <laughs> สปอร์เนี่ยพี่น้องไปเพาะแล้วก็ขยายเป็นรายได้อีกทางนึงนี่แล้วก็เรื่องการ การขายเพื่อหวังรวยหวังอะไร อย่าคิดแบบนั้นเลยพี่น้อง ต้นละ100ต้นละ150 200ที่บ่าวเคนหามาขาย พี่น้องยังบอกว่าถูกด้วยซ้ำบ่คุ้มเลยก็แค่อยากให้พี่น้องได้
แม่น เอาไปปลูก
ได้เอาไปปลูกเนาะมันสวยครับใช่ครับมันสวยขยายไปอยู่กับทางพื้นที่ภาคใต้ที่บ่าวเคนอยู่นี่เยอะมากพี่น้อง
คนที่รักต้นไม้เนาะ
แล้วก็เอาง่ายๆคือไม่ได้มีประโยชน์อย่างเลยเดี๋ยวเขาก็ต้องเคี้ยวทิ้งตัดทิ้ง แต่ให้พี่น้องไปปลูก พี่น้องได้ดูแลได้มีอาชีพ
ได้ความชุ่มชื้นเนาะ
ในการเพาะขายต้นไม้เนาะหลายๆอย่างครับ
แล้วบ่าวเคนสาวติ๊กก็บ่ได้ขายแพงพี่น้อง
แม่นพี่น้อง ไม่ได้ขายแพงแค่อยาก
ถ้าขายถ้าถามว่า
<laughs>
อย่างนะ คุณเอามา ทำเงิน
แม่น
บ่าวเคนอ่านอีกคอมเมนต์นึงดูจากนางฟ้านอร์เวย์นี่
เดี๋ยวก็ผิด
ตอบเพิ่นนะจ๊ะ
นี่แล้วก็มี อีกคอมเมนต์หนึ่งคือ เขาเพาะขายเองไม่ได้ขโมยมาจากป่าธรรมชาติต่างกันนะเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูดีกว่าทำลายธรรมชาติชัดๆพี่น้อง
บ่าวเคนเผาป่าบ่
<laughs> เอ้ยโอเคก็ ได้อ่านคอมเมนต์แล้วมัน เหมือนมันรู้สึกแบบ คือมาแบบ แรงจังฮะนะ
แนะนำก็ได้
แนะนำก็ได้
คือเหมือนหลายๆคอมเมนต์ที่พี่น้องแนะนำ
แนะนำ พี่น้องแนะนำหลายๆคนเป็นลุงป้าน้าอาแนะนำ
เป็นห่วงเนาะ
เป็นห่วงหลายๆคนครับบ่าวเคนเข้าใจบ่าวเคนขอขอบคุณมากๆครับแต่อันนี้มัน แรงไปพี่น้องสำหรับบ่าวเคนนะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์นึง มีคอมเมนต์นึงของท้องฟ้านอร์เวย์เหมือนกันเนาะเขาเพาะขายเองไหมไม่ใช่เอามาจากธรรมชาติแล้วมาขายแบบนี้นี่มันเป็นการกระทำที่แย่มากกว่าเขาจะโตมากี่ปีแต่ครอบครัวของคุณไปเอาเขามาขายเอารายได้เข้าตัวเองน่าเกลียดอยากได้เงินก็เพาะเองสิคะเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs>
พันนะ
โอ้ย <laughs> ตอบยังไงดีอะ
พี่น้อง
<laughs>
แนะนำเองหลายๆคอมเมนต์เข้ามาก่อนที่บ่าวเคนสาวติ๊กสี
ครับ แม่น
มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง
ครับก็เคย
บอกว่า
บ่าวเคนถ่ายผ่านในคลิปในอย่างเนาะพี่น้องก็บอกว่าบ่าวเคนต้นนั้นสวยมีราคานะเอาไปขายได้สร้างรายได้ให้ครอบครัว
แม่น พี่น้องยินดีและดีใจที่บ่าวเคนสาวติ๊กจะมีรายได้
นะ ใช่ครับ จะมีรายได้เสริม
ก็เลยแนะนำเข้ามา
ใช่ใช่ครับ
นอกเหนือจากหาอยู่หากินเห็นต้นไม้สวยงามต่างๆในคลิปถ่ายเลย
ที่ว่ามันเกิดขึ้น
เองตามธรรมชาติ
ตามสวนปาล์ม
ที่บ่แม่นป่าสงวน
ที่บ่แม่นป่าสงวนที่มันเกิดตามในสวนปาล์มในพื้นที่ส่วนบุคคลเอามาขายได้นะเป็นอาชีพ
ถ่ายเลย
อีกอาชีพหนึ่งให้บ่าวเคนนะพี่น้องคอยแนะนำ
นะ บ่าวเคนก็เลยถ่ายพี่น้องก็สั่งเขามา
แม่นสั่งเข้ามาในราคาที่บ่ได้เอาจริงๆว่าหวัง เอาจริงๆว่า
ไม่ได้สร้างอาชีพขนาดนั้น
แม่นครับเอามาถึงขั้นขายจนร่ำจนรวยไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยจริงๆพี่น้องที่บ่าวเคนเอามาขายก็คือราคาถูกกว่าท้องตลาดอีก
150ข้างหลังนี่ 150 ยัง 200แบบนี้
150ถ้าพี่น้องอยากได้ บ่าวเคนส่งไปเอาจริงๆของบางอย่างที่บ่าวเคนส่งไปฮะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องไม่ได้รวมแค่ต้นไม้
หน่อไม้
ทุกอย่างเลย ที่บ่าวเคนส่งไม่ว่าจะเป็นเห็ดหน่อไม้ต้นไม้ที่ส่ง
ถูก
ถูกมากพี่น้องบอกว่า
พี่น้องบอก
เพิ่มอีกแน่มันจะคุ้มค่าเหนื่อยไหม
หน่อไม้พี่น้องยังบอกให้โล70ขึ้นในบ่าวเคนมันจะคุ้มค่าเหนื่อยไหม
แม่น มันจะคุ้มค่าเหนื่อยไหมสำหรับตัวบ่าวเคนอ่ะแค่นี้บ่าวเคนก็พอแล้วคือหนึ่งบ่าวเคนบ่ได้ไปซื้อไปหยังบ่าวเคนแค่ลงแรงอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะ
จ้า
ตามสวนตามริมห้วยที่บ่าวเคนเคยทำงานอยู่แบบนี้ก็เลยเอามาขาย
และก็เรื่องหน่อไม้เนาะพี่น้องว่าย่ามันดับพี่น้องบ่ต้องห่วงจ้ะ
ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ
ถ้าดับได้เจ้าของสวนจะดีใจมากเพิ่นบอกค่ะ
<laughs> แต่มันก็บ่ดับยังไงก็บ่ดับและที่บ่าวเคนเอาเนาะก็สังเกตได้คือว่าหน่อเล็กหน่อน้อยบ่าวเคนก็สิบ่เอา
แม่น แม่น
บ่าวเคนที่บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเอาแต่พี่น้องเข้าไปสังเกตคลิปบ่าวเคนดีๆว่า
ความเป็นจริง
ไอ้หน่อเล็กหน่อน้อยบ่าวเคนบ่เคยกลับไปเอาสุ่มเดิมเลย
ปล่อยให้มันใหญ่
นอกจากปีหน้าไปเลยครับเพราะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนสุ่มไปเรื่อยๆ
ย้ายที่ไปเรื่อยๆที่หา
เพราะเราก็ต้อง
บ่เคยไปเอาสุ่มเดิมเนาะ
อนุรักษ์เพิ่นไว้คือว่า เราหาอยู่หากินกับสุ่มไผ่กับหน่อไม้ถ้าว่าเราเอาปีนี้หมดปีหน้าไม่เกิดมันก็
เราจะหาที่ไหน
เราหาที่ไหนเราก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมพี่น้องที่พี่น้องแนะนำคำนึงจุดนี้อยู่ครับคิดในจุดนี้อยู่
เราก็คำนึงจุดนี้อยู่จ้ะ แล้วก็เรื่องราคา
<laughs> ราคาเรื่องหวังตามกระแสอยากเอามาขายเองอยากมีรายได้นะสิเหรอวะ
ก็ยอมรับ
โอเค ยอมรับครับว่าจุดนี้บ่าวเคนบ่ได้เกิดมาบน
กองเงินกองทอง
กองเงินกองทองบ่ได้รวยเหมือน คนที่คอมเมนต์มาเนาะเหมือนคุณทองฟ้านอร์เวย์เนี่ยโอ้ยอาจจะอยู่
คือเราหาของป่าขายตาม
เมืองนอกบ่
เนาะ
<laughs> อยู่นอร์เวย์เนาะ
เราก็หาของป่าขายจ้ะยอมรับ
เรายอมรับเลยครับว่าหาของพวกนี้มาขายเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมใช่ครับ
พี่น้องดีใจนำนะที่บ่าวเคนมีรายได้ของครอบครัว
แต่ก็ที่สิ่งที่ขายก็คือบ่ได้กอบโกยจนไม่ลืมหูลืมตาไม่ได้ทำจนแบบไม่ได้คิดถึงถูกถึงผิดเนาะ
แม่น
คืออย่างต้นกล้วยกล้วยป่านี่ กล้วยลายพรางเนาะ
จ้าพี่น้องอยากซื้อ
ที่พี่น้องอยากได้มากอยากซื้อมากตั้งแต่บ่าวเคนลงคลิปมานี่ พี่น้อง โอ้เยอะมากครับอยากซื้อมากอยากอันนั้นมากแล้วมันก็มีเยอะมากเยอะมากในสวนปาล์มที่บ่าวเคนถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่บ่าวเคนก็ยังเลือกที่จะยังไม่ส่ง
แต่บ่าวเคนก็เลือก
ไปศึกษาข้อมูลโตมามันจะเป็นแบบไหนมันจะกลายพันธุ์ไหมก็ยังเลือกไปศึกษาแล้วก็ออกมาเว้าก่อนว่าโตมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนสีไม่รู้เนาะ
แม่น
เราก็ต้องออกมาแจ้งก่อน แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะส่ง
ก็คือง่ายๆ สรุปก็คือว่า
แคร์ความรู้สึกของคนดูมากกว่าที่จะกอบโกยอย่างเดียวแบบนี้
ถ้าเป็น บ่ได้เว้าถึงอันนั้น แต่ถ้าเป็นบางคน
ถ้าเป็นคนอยากกอบโกยจริงๆ น่ะ
ไม่สน
ตัดขายได้ทุกวันพี่น้อง
เยอะมาก
ต้นละ 50
วันละ 100 ต้น 200 วันละ 1,000 ต้นยังได้เลย
เยอะมาก พี่น้องหลายๆ คนยังสิรู้ว่า เออ ตอนเนี้ยบ่าวเคนยังไม่ได้ส่งเลยหั้นนะ บ่าวเคนขอศึกษาก่อนหั้นนะ แต่ถ้าว่าพี่น้องได้ไปแล้วมันบ่เป็นอย่างที่พี่น้องตั้งใจ มันก็ต่างคนต่างเสียความรู้สึกเนาะ บ่าวเคนก็จะเสียพี่น้องไปแบบนี้ พี่น้องก็จะเสียความรู้สึกกับบ่าวเคน บ่าวเคนยังสิเลือกก่อน
แม่นจ้ะ แล้วก็พวกที่เฮาส่งต่างๆ เนาะ บ่าวเคนเนาะ เป็นหน่อไม้ เป็นเห็ด หลายๆ คนที่เคยได้ของจากบ่าวเคนสาวติ๊ก แม่น หนึ่ง บ่เอาเงิน หลายคนมาก พี่น้อง
ครับ ที่แบบ
ส่งของ
ที่บ่มีเนาะ บ่าวเคนบ่มี แต่อยากได้อยากกิน บ่าวเคนก็ส่งให้ บางคนบ่าวเคนส่งไว้จนลืม จนไม่ได้ส่งเลขบัญชีเลยก็มี หรือว่าบ่าวเคนจะส่งของก่อนก็มี เพราะว่า
แล้วค่อยโอนเงินมา
ไม่มีเก็บปลายทางหรอหั้นนะ พี่น้องบางคนสะดวกเก็บปลายทางเนาะ เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวบ่าวเคนส่งของไปเลย บ่าวเคนก็จะใช้คำนี้ พี่น้องหลายๆ คนที่ได้รับของจะรู้เนาะครับเนาะ ว่า เออ บ่าวเคนเป็นคนแบบนี้จริงๆ และหลังจากนั้นบ่าวเคนก็บ่ได้ใส่ใจเลยว่า เออ พี่น้องโอนมาไหมหรือไม่โอนหั้นนะ แต่ความรู้สึกก็คือได้ส่ง ได้ส่งอย่างที่พี่น้องต้องการแล้ว แค่นี้บ่าวเคนก็มีความสุขแล้ว แค่พี่น้องเข้ามาดูรับชมให้กำลังใจแบบนี้ บ่าวเคนก็พอแล้วเนาะกับสาวติ๊กแม่นครับ
แม่นจ้ะ คอมเมนต์ใดที่บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ถืก พี่น้องก็แนะนำ อันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ ครับ แบบเมื่อวานนี่ก็เหมือนกัน จะมีพี่น้องเข้ามาแนะนำว่า บ่าวเคนศึกษาก่อนเด้อ พี่เป็นห่วง แม่เป็นห่วง ป้าเป็นห่วง ศึกษาดีๆ ขอบคุณมากๆ เลยครับ สำหรับความเป็นห่วงเนาะ บ่าวเคนก็ไปศึกษาอย่างที่พ่อแม่พี่น้องบอกอีหลีหั้นแหละครับ
แม่นจ้ะ
แต่บ่าวเคนเลือกออกมาพูดวันนี้ก็คือ เนี่ยมีคอมเมนต์ของ
คุณ
ของคนคนเนี้ยพี่น้อง คนท้องฟ้านอร์เวย์นี่แหละ ที่ว่าเพิ่นแรง แล้วบ่าวเคนก็เลยอยากชี้แจงให้เพิ่นฟังว่ามันอยู่ในประมาณใดหั้นนะ
แม่นจ้ะ
ก่อนที่พี่จะเข้ามาว่าให้ครอบครัวบ่าวเคนน่ะ พี่ก็ควรศึกษาก่อนหั้นนะ ว่า เออ สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นแบบไหน เบิ่งเขาลึกพอหรือยังก่อนที่จะมาว่าให้เขาขนาดนี้พี่น้อง
บ่าวเคนสาวติ๊กใช้คำว่า ใช่ครับ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะ ครับ เพิ่นบ่ได้มาบอกมาสอนนี่แนะนำจ้ะ
มันทำลายความรู้สึกกับ เออ เราอุตส่าห์เนาะ บางคนเนี่ยอยากได้ แต่บ่มีเนาะ บ่มีถึงขนาดนั้น บ่าวเคนก็ยังส่งไปเลยพี่น้อง หรือบางคนที่อยากได้ นิดๆหน่อยๆบ่าวเคนก็ส่งให้ฟรีๆเลยเพื่ออยากให้เขาได้ไปปลูกเนาะ
แม่น
อยากได้ขยายพันธุ์
หรือของอยากของกินบ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้
ขอแค่ บางคนบ่าวเคนขอแค่ค่าส่งอย่างเดียวเองพี่น้องเราก็ต้องดูว่าเนาะว่า
บางคน
สถานการณ์ตอนนี้มันแบบไหนบางคนน่ะชอบแต่ช่วงนี้ก็
แม่น
งานการก็ลำบากเนาะการไปไสก็อยู่ลำบากแบบนี้
เท่าที่สาวติ๊กส่งของนี่จ้ะทักไลน์มาแบบนี้บางทีสาวติ๊กส่งให้พี่น้องได้อยู่ได้กินฟรีๆเป็นของฝากแต่พี่น้องว่าบ่ได้สาวติ๊กเทื่อหน้าอยากสั่งของค่ะก็บ่กล้าแล้วแบบนี้สาวติ๊กคิดเงินมาเลยแบบนี้
<chuckles> ครับ <chuckles> ก็บ่กล้าแบบนี้ <chuckles>
สาวติ๊กอยากให้พี่น้องได้กิน
ครับผม
เพิ่นสั่งซื้อหั้นแหละจ้ะแต่ว่าบางอย่างของที่เพิ่นสั่งมันบ่ได้ตามเป้าเพิ่นสาวติ๊กก็ให้พี่น้องไปกินแบบนี้บ่เอาเงินเอาหยัง
แม่น ครับ ใช่ อืม
แต่ว่าของก็บ่ได้ขายแพงเนาะบ่าวเคนเพราะคำนึงถึงค่าส่ง
แม่น ใช่
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาแนะนำ
เพราะค่าส่ง ก็แพงอยู่แล้วเนาะบ่าวเคนสาวติ๊กก็ใช่ครับเพราะว่าพี่น้องก็ต้องเสียค่าส่งเองอีกบ่าวเคนก็เลยเออราคานี้เราก็อยู่ได้พี่น้องก็ได้กินแบบนี้ก็เลยเอาแค่ราคานี้ครับประมาณนี้
เพราะว่ามันต้องคิดจากพี่น้องค่าส่ง อยู่ได้ แม่น จ้ะ มื้อนี้ที่ออกมาเว้าก็คือมาชี้แจงเรื่องหนึ่งต้นไม้ตามสวนปาล์มที่บ่แม่นสวนป่าสงวนขายได้
อืม นั่นแหละ ครับผม ขายได้ครับขายได้แล้วอาจจะเป็นความรู้ให้พี่น้องอีกหลายคนที่กำลัง คิดอยากมีรายได้เสริมก็เลยเนาะรวมๆไปในกันในคลิปนี้เลย
จ้า เพียงแต่เราอย่าไปเอาตรงป่าสงวนและ
ใช่ครับห้ามเอาในป่า
จ้ะ
แล้วก็เราก็ต้องเบิ่งที่มาของเราว่าเรามาจากไหน
แล้วก็พี่น้องว่าเจ้าของสวนอยู่นี่เพิ่นบ่หวงบ่พี่น้องคนใต้จังหวัดกระบี่น่ารักมากพี่น้อง
ครับ ครับผม
ขอชื่นชม
บอกว่า บอกว่าเป็นหน่อไม้เป็นหยังพี่น้องแนะนำด้วยซ้ำไปเอาตรงนี้เลยอันนี้
ที่ แม่น
ไปเอาตรงนี้เลยเพิ่น ไปเก็บได้เลยไปตัดได้เลย
ไปเจอเจ้าของสวน
ครับผม
เวลาเราไปหาหน่อไม้เพิ่นบอกเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลยอย่าเอามันไว้มันขึ้นแล้วมันรกสวนหรือว่าต้นมงต้นไม้ที่มีรายได้เอาไปเลย
เอา <chuckles> ใช่ครับ <chuckles> เอาไปเลยท่านสิ่งพี่น้องคนปลายพระยาที่รู้จักเราเยอะเนาะ
จ้า
สิ่งใดที่ว่ามีรายได้ต่อบ่าวเคนกับสาวติ๊กพี่น้องก็จะแนะนำเลยว่า
แม่นเห็ดออก
ตรงนี้เอาได้เลยเก็บได้เลย
หน่อไม้ออก
ครับผม
อะไรแบบนี้เลยจ้ะ
ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งเนาะขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่คอยเป็นห่วงที่คอยแนะนำสิ่งดีๆครับ
จ้า
บ่าวเคนสาวติ๊กก็จะเอาไปใช้เนาะ
จ้า
แต่สิ่งใดที่มันแรงเกินไปก็บ่าวเคนขอออกมาว่าในคลิปนี้เนาะ
จ้า
ครับผม
ว่าเราบ่ได้ไปทำลายธรรมชาติ
ไม่ได้ทำลายธรรมชาติขนาดนั้น
เราเอาต้นไม้ที่ในคลิปพี่น้องสนใจส่งให้พี่น้องพี่น้องก็เอาไปปลูกบ่าวเคนบ่ได้ไปทำลายป่าเอาก็บ่ได้เอามากมายเมื่อวานนี้ก็ได้มา
ครับผม ใช่ ใช่
5-6 ต้น
5-6ต้นเท่าที่เอาได้
ต้นละ 150ถึง 200มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ส่งถ้าส่งก็ส่งมื้อนี้
แม่น ใช่ครับ ส่งมื้อนี้ส่งมื้อนี้
นั่นเด้
แล้วพี่น้อง อย่างที่พี่น้อง อย่างที่ พี่คนนั้นแกว่าเนาะชาวนอร์เวย์อะอยากขายสร้างแต่รายได้นะสิเขาว่า เอาจริงๆถ้าบ่าวเคนอยากขายนี่พี่น้องหน่อไม้นี่ ส่งวันเป็น50โล100โลบ่าวเคนก็ได้หั้นนะถ้าว่า จ้างคนเข้าไปตัด เข้าไปช่วยทำแบบนี้ฮะ บ่าวเคนก็ยังเอาแค่เท่าที่ทำได้เนาะ
วันละ 10 ถึง 20
โล 20 โล พอได้
20 โลมีมื้อเดียว ที่เหลือบ่ได้พี่น้อง
ครับ ที่เหลือ
10 โลนี่ก็ปาเข้าไปเที่ยงเลย ต้องรีบเอามานึ่งมาแพ็คส่งก่อนบ่าย 3 หนึ่ง เพราะว่าขนส่งเขาก็รับแค่ส่ำนั้นเนาะ
ครับ เราก็ทำแค่ทำได้แค่นี้เองเนาะ
แม่น
พอได้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัว
พี่น้องดีใจนำนะ ส่วนมาก ใช่ ที่บ่าวเคนสาวติ๊กสิมีรายได้ ครับผม คือเรื่องต้นไม้นี่ก็พี่น้องก็คอมเมนต์มาว่า เอาไปขายสร้างรายได้เลยบ่าวเคน
ครับผม เพราะว่ามันไม่ผิดกฎหมาย เขาขายกันได้แบบนี้ แต่เรื่องเนี้ยอาศัยว่าออกมาบอกพี่น้องด้วยเนาะ หลายคนที่เป็นห่วงก็จะได้ไม่เป็นห่วงบ่าวเคนว่ามันผิดกฎหมายไหมนะ
แม่นจ้ะ
แต่อันนี้ก็สบายใจได้ครับ แม่ๆ ทุกคนขายได้ครับผม สบายใจได้
ราคาก็อยากพี่น้องได้กิน อยากพี่น้องได้เอาไปปลูก แต่บ่ได้ว่า
ก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่อยากให้ก็คือ พี่น้องเอาไปก็คือเอาไปปลูกแน่นอน บ่าวเคนว่าพี่น้องอยากได้ที่อยากได้ที่ทักเข้ามานี่ คือพี่น้องชอบต้นไม้เอาไปปลูกแน่นอน บ่เอาไป
ทำลาย
บ่เอาไปทำลาย
บ่ได้ไปทำลายป่า
บ่ได้เอาต้นไม้ไปทรมานแน่นอน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่าวเคนจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่าต้นเฟิร์นต่างๆ มันขึ้นตามต้นปาล์มต้นยาง ครับผม พอถึงที่สุดแล้วต้นปาล์มต้นยางมันต้องถูก
ถูก
โค่น แล้วต้นไม้พวกนี้มันก็จะถูกโค่นไปด้วย
ใช่ครับ
แล้วสวนนั่นน่ะ ที่บ่าวเคนไปถ่ายเมื่อวานน่ะมันสูงมากแล้วเพิ่นพร้อมที่จะโค่นแล้วจ้ะ
รอโค่นพร้อมแล้ว
อีบุกิ
ขนาดสวนทุเรียน ทุเรียนที่เราไปเก็บกันเนาะ
จ้า
ตอนนี้เพิ่นก็
โค่นแล้ว
โค่นเรียบร้อยแล้วครับ ขายไม้เรียบร้อยแล้ว
มันจะมี
เพราะมีอายุของมันอยู่เนาะ
นี่เฟิร์นในต้นยางอะถูกโค่นหมดเลย ตอนนั้นสับละเอียดมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยจ้ะ
เราเลือกแบบให้พี่น้องไปปลูก ได้ขยายไปทางที่อื่น ได้สร้างรายได้พี่น้อง
โอเคเนาะ
มีคือได้หลายๆ อย่างเหมือนกันเนาะ
แม่น ครับผม จ้า
นี่แหละครับ ก็เลยออกมาขอชี้แจงประมาณนี้เนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนและครอบครัวหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า